พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศทรงสดับพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเจริญสุวัฒโน วันนี้เวลา 19:23 นาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศประธานมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชูปถัมภ์และประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิอนุสรณ์หม่อมงามจิตบุรฉัตรเสด็จไปทรงสดับพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระศพ สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเจริญสุวัฒโนณตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารเขตพระนครซึ่งมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์และมูลนิธิอนุสรณ์หม่อมงามจิตบุรฉัตรเป็นเจ้าภาพในพิธีสวดพระอภิธรรมพระศพเพื่ออุทิศถวายแด่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกและสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่มีต่อพุทธศาสนาในประเทศชาติและมูลนิธิทั้งสองแห่งตั้งแต่เริ่มก่อตั้งเมื่อปี 2525 ทั้งนี้ประชาชนสามารถเดินทางไปสักการะพระศพได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 21 น.และสามารถร่วมเป็นเจ้าภาพได้ตลอดจนถึงกำหนดออกพระเมรุ